แล้วเราจะได้เห็นดีกันนะ
ทำไมกล้องไอ้กากากวะ
ไหน เช็ดแม่เปิดตอนไหนวะ
กล้องมึงกาก กาก
เฮ้ย
กากคนอะกากเป็นคน
ปิด ปิดก็ได้ว่าเฮ้ย
อย่าปิดถ้าปิดกูงอน
อุ้ยอุ้ยก็ได้ก็ได้ไม่ปิดก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยของแม่งแหลกสัตว์อ่า อ่า
โอ้ my god
เออคอมแม่งกลับกับเฮียคอมกู
โอเคเปิดละ
ก็เข้าครัววันนี้กับจาดี เอาไอ้สัตว์จาดี
เฮ้ยใครบ่นวะเฮ้ย
อ้าวแบบ
เหมือนลิงเลยวะ
แบบ
เฮ้ยอัดคลิปแล้วนะเนี่ย กำกดผิด
สาดสาด
<laughs> กดผิดอ่ะ
อย่า ตายแน่
กดผิดโทษจะไปกด F1 จะไปกด F9
ก็อย่าเอาลงอีกควาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันอยู่คนละฟากกันเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้า
อย่าเร็ว
ก็ F1 มันอยู่ใกล้กับ F9 อ่ะโธ่
เอฟชูดิ
โง่อย่ามาโง่
อ่ะ8 บวก 1นี่เท่าไหร่
ใช่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
8 บวก 1นี่เท่าไหร่
8 บวก 1เท่ากับ7
ถุย
ถุยพ่อไง
8 บวก 1 ได้6 8 บวก 1ได้6กูตกเลข
8 บวก 1ได้2 ว่าอย่าเถียง
เฮ้ย 8 บวก1เท่ากับ8
ไปกันหมดแล้วสมอง
8 บวก 1ได้0อย่าเถียง
อย่ามั่ว8 บวก 1ได้ติดลบ7
<laughs> อะไรนะ
ไม่รู้พูดได้แค่ครั้งเดียว
ซัมมากันกับซัมมากัน Something in my eye เอ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เอ้า
ไม่รู้อ่ะ 8 บวก
อยากแดก
1ได้5 บวก 4อ่ะ
1 บวก 1เท่ากับ5ครับ
1 บวก 1เท่ากับ 2 ควาย
ไปนอนไป นอน
ไม่เอาไม่นอน
โง่เนี่ย
ขอโทษครับ
2 บวก 2ได้4นะครับ2 บวก 2ได้4
โอ้ขอโทษครับ
1 บวก 1เท่ากับ3นะครูคณิตบอก
บวก 1เท่ากับ2 8 บวก 6เท่ากับเท่าไหร่ใครตอบก่อนคนนั้นหรอ
กูไม่รู้ครับ
อะไร
ขี้แล้วมั้ง
9
เออ
14 14ว่า 14 ว่า
ไอ้มาเคลียร์ของตรงนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวของหาย
ฮะ
มาเคลียร์ของเดี๋ยว
อะไร อะไร
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องเบย
ไหนกูจะโดนเสร็จเนี่ย
แล้วใครเขามาทุบฟะ หน้าตบว่ะ
ปลาโลมาเกิดมาจากปลาอะไรกันเหรอ
ผม
เกิดมาจากลิงตัวหนึ่งผสมพันธุ์กับ
ไม่ใช่ควาย
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับลิงมันเกี่ยวอะไรกับลิง
<laughs> ขอโทษมีลิงอยู่สองตัวนี่หว่า
ควายปลาโลมาเขามีหางลิงเหรอ
โทษครับ เอาลิงไม่มีหางเหรอ
อ้าวแล้วปลาโลมามีหางเหรอ
เนี่ย
มี ปลาเชี่ยเลยไม่มีหางครับ
อันนั้นมัน
<laughs> อย่าเถียงอย่าเถียงขอร้อง
คือคีบโอ้มันคือคีบควาย
อย่าเถียงขอร้อง
เฉลยปลาโลมิ
อะไรวะ
ของเงือบแป๊บ
อะไรวะ
โอ้
ผวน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 
เออ
ปาโลมิ
กูเงือบ
ปาโลมิอะไรวะ
อารมณ์นี้ ปิโลมาอ๋อ
<laughs> หัวดำพ่ออะไรวะ
เติมเติมเลย ห้ามบอกใครพี่ค่ะ
อารมณ์นี้ปิโลมา
บอกใครพี่ท็อปโกรธแน่พี่ท็อปเป็นคนคิดมุกนี้
แล้วไอ้ลิงจะ
ไม่รู้กูพูดมั่วกูเมา
ไปมามา เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ลิงมาแก
เรามีลิงสองตัวในเนี้ย
แบแบบู
เฮ้ยโหลดเสร็จแล้วทีน เร็วๆด้วย
เนี่ย
ไอ้อันหนึ่งอันสองร้อยเวอร์ชันอยู่อะ ใช่
เฮ้ยพรุ่งนี้ทีมอีฟกัน
เฮ้ยเอาดิเอาดิ คันตินอยู่ดิอยากกระทืบคน
อย่าเพิ่ง creeper
กูเบื่อไอ้ทีนกูอยากฆ่าไอ้ทีน
creeper มาอยู่อะไรกับหมูเนี่ย
กูอยากฆ่าไอ้ทีน
ฆ่าได้ฆ่าเลย
เฮ้ยตัวในตำนานมาแล้วลิง เดี๋ยวเอาไก่
เฮ้ยเขียนชื่อผิดชิบหาย
<laughs> อย่ามาโม้ยอย่ามาโม้ย
ไอไอไอ
อะไร
เอาจริงๆกูเขียนชื่อผิด
ไอ
อะไร
กูอยากฆ่าไอ้ทีน
อันไหนวะมันมี OR กับ OP อ่ะ
OR ทำไม
กูอยากฆ่าไอ้ทีน
มาเนี่ยตัวในตำนานเข้าเซิร์ฟแล้วอ้าวชิบหาย
มึงจะเอาตัวอะไรก็เอามาเถอะอันแรกอะแต่ที่รู้ข้ากดอันแรกอะ
เออ
ข้าคือตัวในตำนานนะ
ตำนานที่ไม่มีใครรู้จัก
เอาตัวตำนานละเนื้อตัวเงินตัวทอง
ไปแล้วไปแล้วเอา
สะพุย
ไปไป
time set หรือ set time วะ
ทำเซตดิเฮ้ย
อ๋อเหรอ โทษโทษมึน
กาก
เออกูกาก
<laughs>
เออ
เฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้วะ
มึงกาก
โอ้ย
ว่าคนอื่นเองโถช่วยไม่ได้เลย
นั่นเอา stream จริงที่อะไร stream ที่อะไรนะครับ
ไม่ค่ะ
stream ขายไหมครับ
เอ้ย เออเดี๋ยวนี้ stream ขายไหมครับแล้วนะ
ไอไอ
เฮ้ยจริง
ไอ
โหลดเอาก็ได้โถ
นี่ไงตัวในตำนาน
อะไรทีนอะไร
ไอไอ ไม่เล่นนะ
มามองมองมองเดี๋ยวก็ตบ
อะไรนะ
แม่งไอ้เหี้ยโดดแล้ว1.47
มองเธอซ่าช่วยฉันจริงใจมอง
ไม่เกี่ยวแล้วไปไปไป
ได้เป็นโอพีป่าวะ
เป็นดิไม่งั้นจะบินได้เหรอ
ขอโทษแจ้
ไอพีเซิร์ฟเหรอ
เท่าไหร่ไอพีแล้ววะ ไม่รู้ดิ เขียนมั่วๆไป
คิวเดินขาตะคิวเดินขา
25.113.177.78
รีบอะ
ทวน
มึงมีทวนด้วยเหรอ
25.113.178
ปิดไฟต่อ
โอ้ย เอ้ยพูดผิดเอาใหม่
ไอ้ปิดไมค์นะ
25.11 ทำไมอ่ะ
จะฟังเพลง
ฟังไปเถอะ
เฮ้ยชาตินี้ไม่เดี๋ยว
<laughs> กำโทษ
มันไม่รู้เรื่องอะดิ
เออเปิดไปเถอะ
อย่าเปิดเลยเสียงเข้า
25 จุด เข้าเหรอ
ขนาดไอ้เปิดยังเข้าอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มันคนละยี่ห้อกัน
เฮ้ยชาติไหนไม่ได้
แสดงว่าของไอ้กากอะเด็ก
เฮ้ยบ้าซื้อร้านเดียวกับ เฮ้ยช่างแม่งเถอะ ซื้อร้านไหนก็ช่างแม่งเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะได้วะ
ฮะ
เฮ้ยทำไมวางกล่องอ่ะ
25 จะไปรู้ไหม
ชิบหายเถอะ
<laughs> ยังไม่หายเว้ย
พี่อย่าแกล้ง
<laughs> ยังอยู่ที่แป้นพิมพ์อยู่
ต่อหนึ่ง300ต่อ
ขนาดนั้นเลย
25.113.177.78 yes k บอก
อ๋อเคยด้วยเหรอ
yes k
อ๋อ
25.13.17.8
ทำไมปลูกหญ้าไม่ขึ้น
เพราะตาไม่อยากให้ยากขึ้นไง เอ้ยเพราะปู่ไม่อยากให้ยากขึ้น
อุ้ย
เหยียบแป๊กที่หมาย
ไปกลับไปคิดมาใหม่ จะได้ไม่แป๊ก
เพราะปู่เป็นผัวยาไง
ไม่เกี่ยวหรอก
เอ้า
ไม่ไปจะให้ยากขึ้น เอออ่ะ
<laughs> ไปตอบไม่ถูกแล้ว
เงียบ ไปไม่เป็นเลย
กูได้แล้ว1.4.6
แม่งรวยท็อตหรือไงวะปากอยู่นั่นแหละ
เลย
โอ้ยโอ้ยแหลกเบยมาอยู่ตรงนี้โอ้ยแหลกจังเบย เอาไฟออกบ้างก็ดีนะ
ไม่เอา
มันแหลกอะ อยู่ตรงไฟทีไรแหลกทุกที ฮ่าอ้า อ้าอ้าตกโลก เกือบตกแหละ
น่าจริงเอาเกมหมดออกเดกาว่า
เดี๋ยวของไปหมดไม่เอาอ่ะ
ของไอ้ตัวเสกใหม่ได้อย่าบ่น
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่กา
เดี๋ยวก็โดนหรอก อย่านะอย่าให้พี่ยืนนิ่งเมื่อไหร่นะ
เอ้ยขอโทษ
นั่นแหละเวลาเลวร้ายจะมาถึง
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าแกล้ง
ไปละไปละไปละ ไปไป กลับบ้านนอน